พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย เสลา ต้นไม้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง หรือภาคกลางตอนบนของประเทศ มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายแอ่งกระทะ คือพื้นที่ตอนกลางเป็นที่ราบน้ำท่วมถึง ทางด้านทิศตะวันออกและตะวันตกค่อยๆลาดขึ้น โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เคยมีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ถึงร้อยละกว่า 30 ของเนื้อที่จังหวัด แต่ปัจจุบันลดลงไปเหลือเพียงร้อยละ 7 ของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดเท่านั้น ถึงแม้จะเป็นผืนป่าเล็กๆ แต่ก็ยังเหลือพันธุ์ไม้ของป่าชนิดต่างๆ ทั้งป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณ ซึ่งมีไม้มีค่าทางเศรษฐกิจหลายชนิด เช่นสัก มะค่าโมง ประดู่ และเสลา ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เสลามีชื่อเรียกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เช่นที่จันทบุรี เรียกเกรียบ ตะเกรียบ นครราชสีมา เรียกตะแบกขน ประจวบคีรีขันธ์ สระบุรี เรียกเสลาใบใหญ่ ปราจีนบุรี เรียกอินทรชิต เสลาเป็นไม้ต้นผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงตั้งแต่ 10 ถึง 20 เมตร มีเรือนยอดเป็นพุ่มกลมหรือทรงกระบอก ลำต้นมีเปลือกสีเทาเข้มถึงสีดำ ผิวขรุขระแตกเป็นร่องเล็กยาว ใบเสลาเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามหรือเยื้องกันเล็กน้อย รูปขอบขนานปลายเรียวแหลมเป็นติ่ง โคนมน เมื่อถึงเดือนธันวาคม เสลาจะเริ่มผลัดใบ พร้อมกับมีช่อดอกออกตามซอกใบที่ปลายกิ่ง จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม อากาศเริ่มอุ่น ดอกจะบานสะพรั่งเต็มต้น มีสีม่วงงามสดใส หลังจากดอกร่วงกลายเป็นผลกลมผิวแข็ง เมื่อแก่เต็มที่แตกเป็นพู เมล็ดภายในจำนวนมากมีปีกบางๆ ปลิวว่อนไปไกลตามแรงลม ตกลง ณ ที่ใด ก็เป็นที่หมายว่าจะมีเสลาต้นใหม่งอกงาม ไม่สูญหายไปจากพื้นที่ป่าผลัดใบของจังหวัดนครสวรรค์